ลุยไป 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 ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า
ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไปไป
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
ลุยไม่รู้โรย ลุยไม่รู้โรย
ช่วงสูงวัยไอดอลวันนี้ พบกับอากงอาม่าจากร้านดังระดับตำนาน คนแรกเป็นพ่อค้าวัย แปดสิบ ปีย่านเยาวราช ที่ยืนขายขนมจีบสูตรโบราณ สามพัน ลูก หมดภายในเวลา สาม ชั่วโมง กับชีวิตในวัยเกษียณที่ไม่ขออยู่บ้านเฉยๆ แต่ขอออกมาใช้ชีวิตและทำงานอย่าง active ขยัน อดทน ยึดมั่นในอาชีพสุจริต และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน และเรื่องราวของอาม่าวัย หกสิบหก ปีทายาทรุ่นที่ สาม ของร้านเต้าหู้สูตรโบราณ ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี แม้ว่าปัจจุบันจะมีทายาทรุ่นที่ สี่ มารับสืบต่อกิจการแล้ว แต่อาม่ายังคงไม่หยุดทำงาน และคิดเสมอว่า โชคดีที่ตัวเองยังคงตื่นมาทำงานได้ ไม่เจ็บไม่ป่วย และใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีความสุข พาไปชิมขนมกุหลีขนมหวานภาคใต้ที่เจริญกรุง หนึ่งร้อยสาม เป็นขนมของชาวมุสลิม เหนียวเหนียวหนึบหนึบรสชาติไม่เป็นสองรองใคร ใครอยากรู้ว่าขนมกุหลีจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร ติดตามได้ในช่วงสำรับตำรับยายวันนี้ค่ะ ช่วงสูงวัยไอดอล ตอนอากงอาม่าจากร้านดังในตำนาน ให้เสียงบรรยายโดย น้องทิตินันค่ะ ลุยไม่รู้โรยวันนี้เป็นตอนที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของร้านดังระดับตำนาน ที่ขับเคลื่อนด้วยฝีมือของคนวัยเกษียณ ที่แรกเราจะไปกันที่ถนนแปลงนาม ย่านเยาวราช ซึ่งเป็นย่านเก่าแก่ที่มักจะมีร้านลับ หรือร้านอาหารสูตรโบราณต่างๆ ซ่อนอยู่ และสำหรับวันนี้ทีมงานลุยไม่รู้โรยก็มาตามหาหนึ่งในตำนานร้านขนมจีบเก่าแก่ ที่ใครไปใครมาก็ต้องแวะซื้อให้ได้ เพราะว่าเป็นขนมจีบเจ้าเก่าแก่ที่ขายดีมากๆ ถึงขนาดที่มีคนมาตั้งแถวรอซื้อตั้งแต่ร้านยังไม่ตั้งเลยทีเดียว และคนที่กำลังขายขนมจีบให้กับลูกค้าแถวยาวเหยียดนี้ก็คืออากงวัย แปดสิบ ปี หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า แปะเสียนั่นเองค่ะ วันนี้ทีมงานมาหาอากงตั้งแต่เช้า ก่อนจะเข้าไปถึงบ้านก็เจออากงเดินสวนออกมาพอดี กำลังถือร่มที่เป็นไม้เท้าประจำตัว เดินไปซื้อของที่ตลาดใกล้ๆนี้ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของอากงที่ต้องทำทุกเช้าค่ะ เผลอแป๊บเดียว อากงก็เดินนำเรามาถึงบ้าน ภายในบ้านก็กำลังขมักเขม้นปั้นขนมจีบกันมือระวิง ส่วนอากงก็จัดการธุระส่วนตัว และคอยดูแล หาข้าวหายาให้อาม่า ซึ่งเป็นภรรยาของอากงกินให้เรียบร้อยก่อน อากงถึงจะเริ่มเตรียมตัวขายของค่ะ เดี๋ยวอากงต้องทำอะไรก่อนคะ
ก็ทำนู่นทำนี่เก็บของอะไรพวกนี้หนู งานจุกจิกกันหนูเดี๋ยวก่อนสิบโมงกินข้าวเสร็จแล้วก็ มาก่อเตาก่อแล้วไปอาบน้ำมาไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็ออกไปขาย บางทีลูกค้ามาซื้อต้องขายลูกค้าก่อน
แล้วลูกค้ามาซื้อเยอะไหมคะอากง
ของอาแปะลูกค้าเยอะ แต่ขายมาเจ็ดสิบปีลูกค้าเยอะ ต้องวิ่งเข้าวิ่งออก ทั้งวัน
แล้ววันนี้จะขายนานขนาดไหนถึงจะหมดคะ
ยังไม่รู้เลยหนูบางทีสองสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็หมดละ มันไม่แน่ลูกค้ามาต่อแถวยาวก็ เร็วหน่อย
เรื่องงานแต่ถ้าลูกค้าไม่ไม่เยอะก็
ก็ช้าหน่อยแต่มันก็ไม่ช้านะลูกค้ามาเรื่อยๆลูกค้าแปะเยอะ
นี่เจ้าเก่า
มาแปะหน้าหน้าเก่าแก่
เจ้าเก่าหรือหน้าเก่ากันแน่คะอากง
หน้าเก่าแก่ เห็นหน้าก็รู้ละ
แล้วอากงเริ่มขายขนมจีบมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบช่วยพ่อขายแล้วก็สิบหกขวบก็หับขายเองละ
เป็นหาบเหรอคะหาบ
สมัยก่อนใช้หับไม่มีรถเข็นหับทั้งนั้นเลยคนจีนขายของหับทั้งนั้นสมัยก่อนเมียแปดคนหนึ่งเขาขายเขียงอ่ะสองข้างนะสองสองอันสองอัน เหือแตกมากเลยตัวลำลำ ใส่เสื้อหนาหนาด้วยโอ้โห
แล้วแปะขายขนมจีบไม่เหงื่อแตกเหรอ
เหงื่อแตกเหมือนกันแต่ของเรามันเบากว่าเขาอีกเขาเขียงมันหนักมาก
แล้วเราก็หาบคนเดียวขาย
เออก็โกสมัยก่อนแล้วแปะไม่อยู่ตรงนี้อยู่สามสามเพลง ต่อเข้าสารเนี่ยเจ้าพี่น้องแยกกันมาอยู่นี่ อยู่นี่เกือบสี่สิบปีแล้ว
แล้วอากงทำเองทั้งหมดเลยไหมคะ
พอสมัยก่อนทำเองเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
เดี๋ยวนี้ทำอะไร
เดี๋ยวนี้แก่ไม่ไหวแล้วก็เก็บรถเก็บนู่นเก็บนี่ ทำนู่นทำนี่
แต่ก็ยังขายเองนะ
ยังขายเองอยู่
แล้วไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นเขาไปขายบ้างเหรอ
มีลูกแค่สองคนเอง มีลูกชายคนกับผู้หญิงคนผู้หญิงมาทำงานข้างนอก เรือผู้ชายวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็ขายลูกลูกค้าบอกว่าอาแปะนั่งเฉยๆเก็บตังค์อย่างเดียวพอ เห็นลูกค้าต่อแถวแล้วนั่งเฉยได้ยังไง
สมัยก่อนทั้งอากงและอาม่าจะเป็นคนดูแลเรื่องการทำขนมจีบเอง แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนเริ่มอายุมากแล้ว จึงให้ลูกหลานและคนงานที่บ้านช่วยกันทำแทนค่ะ แต่ยังคงใช้สูตรการทำขนมจีบแบบดั้งเดิม เพื่อคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์และรสชาติแบบขนมจีบสมัยก่อน คือต้องเป็นขนมจีบลูกเล็ก ใช้แป้งเกี๊ยวห่อแบบบาง ตัวไส้จะไม่ผสมแป้ง แต่จะใช้เนื้อหมูบดในส่วนของขาหน้าที่ไม่มีมัน ผสมมันแก้วสับ กุ้งแห้ง ไข่ เห็ดหอม พริกไทย และน้ำมันงา และสิ่งที่อากงเน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่ต้องได้คุณภาพ และเรื่องของความสะอาดที่ต้องดูแลให้ดี เพราะอากงบอกว่าการทำอาหารขายเป็นเรื่องของความเชื่อใจ ลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเราทำสะอาดไหม แต่ตัวคนทำต้องมั่นใจว่าเราทำสะอาด ทำแต่ของดีๆให้ลูกค้ากิน ไม่ให้เสียชื่อเสียงร้านได้ เราเดินทางต่อไปที่จังหวัดนครปฐมเพื่อไปพบกับอีกหนึ่งตำนานร้านดังที่ขายดิบขายดีไม่แพ้ขนมจีบของอากงเลยล่ะค่ะ และนี่คือร้านที่เราพูดถึงเป็นร้านขายเต้าหู้ค่ะ ที่นี่คือร้านเต้าหู้ต้ามู่ เป็นร้านเก่าแก่ประจำเมืองนครปฐมที่ขายกันมานานกว่าหนึ่งร้อยปี เป็นเต้าหู้โฮมเมดสูตรโบราณที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และขายดีขนาดที่ต้องสั่งจองก่อนล่วงหน้า เพราะแต่ละวันทำแบบสดๆ หมดแล้วหมดเลยค่ะ แล้ววันนี้ทายาทรุ่นที่สามของร้านเต้าหู้จะเป็นคนพาเราไปดูขั้นตอนการทำเต้าหู้แบบไม่ปิดบังสูตรใดๆเลยนะคะ
เต้าหู้อร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
แต่บอกไว้ก่อนว่าต่อให้รู้ทุกขั้นตอนแล้ว ก็ใช่ว่าจะทำตามกันได้ง่ายๆ เพราะว่าจะต้องอาศัยประสบการณ์ที่สั่งสมมาถึงจะทำเต้าหู้ออกมาได้คุณภาพ และรักษามาตรฐานได้อย่างยาวนานขนาดนี้นะคะ
ถั่วเหลืองซึ่งเขาจะกระเทาะซีกมาแล้ว แล้วเราก็จะเอามาล้าง ล้างเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำ แช่น้ำจนเขาพอง แล้วถึงจะเอาขึ้นโม่ โม่ก็จะมาแยกกากแยกน้ำอย่างนี้
พอบดเมล็ดถั่วเหลืองในเครื่องโม่จนละเอียด ก็จะไหลออกมาเหมือนกับน้ำนมข้นๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำถั่วเหลืองที่ได้ไปใส่ในเครื่องร่อน เพื่อจะแยกให้กากและน้ำออกจากกันค่ะ
อันนี้โม่เสร็จแล้วร่อนเสร็จแล้วก็จะเทลงต้ม ต้มจนเดือดอะจ้ะ ต้มจนเดือด ต้องเดือด
หลังจากนั้นก็จะถ่ายน้ำที่ต้มไว้ลงในถังไม้สุดคลาสสิกแบบนี้ แบ่งเป็นสองถัง ถังแรกสำหรับทำเต้าหู้ขาว ส่วนอีกถังไว้สำหรับทำเต้าหู้เหลืองค่ะ สำหรับเต้าหู้ขาวจะใส่น้ำเกลือลงไป จากน้ำเหลวๆก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนกลายเป็นเต้าหู้นิ่มๆค่ะ จากนั้นก็ตักเต้าหู้ที่ได้ใส่แม่พิมพ์แล้วห่อให้เป็นก้อน อุปกรณ์ที่ใช้ตักเต้าหู้ก็ดูคลาสสิกมากเหมือนกันนะคะ เป็นช้อนทองเหลืองกับแม่พิมพ์ไม้ ห่อใส่ในผ้าขาวบาง แกะห่อมัดจับทรงอยู่แบบนี้ สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อให้เต้าหู้เซ็ตตัว สวยได้รูปทรงที่สวยงาม นำหินหนักๆไปทับ เพื่อรีดน้ำในเต้าหู้ออกมา จากนั้นก็เอาไปตากให้แห้งเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ส่วนเต้าหู้เหลืองหลังจากที่พักจนอุณหภูมิได้ที่แล้ว ก็จะผสมแป้งลงไป เพื่อให้สัมผัสที่เนียนนุ่มเหมือนกับเนื้อคัสตาร์ด และต้องดูอุณหภูมิให้ดี ถ้าอุณหภูมิเย็นเกินไป เต้าหู้ก็จะไม่จับตัวเป็นก้อน แต่ถ้าอุณหภูมิร้อนเกินไป เนื้อเต้าหู้ก็จะแข็งใช้ไม่ได้ค่ะ จากนั้นก็ตักห่อรีดน้ำเหมือนกับเต้าหู้ขาว แต่ยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเต้าหู้เหลืองจะต้องเอาไปต้ม แล้วค่อยๆใส่ขมิ้นลงไป เพื่อให้เต้าหู้มีสีเหลืองสวยงาม พอเต้าหู้สุกก็นำไปตากไว้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เต้าหู้ที่ดูเหมือนจะทำไม่ยาก แต่ว่ามีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะมากจริงๆค่ะ กลับไปที่อากงบ้าง ตอนนี้หลังจากเตรียมขนมจีบเสร็จ อากงก็เตรียมหม้อนึ่งขนมจีบสำหรับใส่รถเข็นไปขายข้างนอก หม้อนึ่งของที่นี่ก็ยังคงเป็นหม้อนึ่งทองเหลืองแบบดั้งเดิม เพราะเก็บความร้อนได้นานกว่าหม้ออลูมิเนียม เวลานึ่งขนมจีบก็จะร้อนเร็วกว่า ทำให้แป้งขนมจีบไม่ติดกันเป็นก้อน ระหว่างที่เตรียมร้านอยู่ที่หน้าบ้าน ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อถึงหน้าบ้านเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้มีลูกค้าที่มาไกล แวะมาซื้อขนมจีบอากงหลายคนเลย บางคนก็ซื้อไปขายต่อก็มี เพราะขนมจีบอากงราคาไม่แพง แต่คุณภาพและความอร่อยจัดเต็มค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว ใกล้จะถึงเวลาที่อากงจะต้องออกไปขายขนมจีบแล้วล่ะค่ะ ก่อนจะออกไปขายของ อากงจะทำพิธีไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนออกไปขายของทุกครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆเข็นรถออกไปตั้งร้านขายที่หน้าวัดยวน ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับบ้านมากนัก ถึงแม้ว่าอากงจะขาแข้งไม่ค่อยดีแล้ว แต่ก็ยังชอบเข็นรถออกไปขายเอง แต่ก็จะมีลูกชายของอากงซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่สี่คอยตามช่วยเหลืออยู่ห่างๆ เวลาที่ต้องใช้แรงขึ้นเนิน หรือว่าเวลารถเข็นติดขัด แม้ว่าลูกชายจะเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจขนมจีบนี้อย่างเต็มตัวแล้ว แต่ก็ยังให้อากงได้มีส่วนร่วมในการทำงานด้วย เพราะเชื่อว่าหากผู้สูงอายุยังคงทำงานได้ ก็ควรปล่อยให้ทำ เพราะการทำงานจะทำให้ผู้สูงวัยได้ใช้ร่างกาย ใช้สมอง ได้เจอผู้คน แล้วก็ยังมีคุณค่าในตัวเอง เพราะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นเองค่ะ
เราไม่รู้นะนี่ความคิดของเราเองนะ คนเราชอบพูดถึงความกตัญญูไงคือเลี้ยงพ่อแม่ แล้วก็บังคับให้พ่อแม่อยู่กับบ้านแต่จริงๆมันคือความกตัญญูหรือความเห็นแก่ตัวเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็คิดว่าเขามีความสุขกับการทำงานแล้วก็ให้เขาไปอยู่กับความสุขของการทำงานจนกว่าเขาจะเลิกไปทุกอย่างเนี่ยที่เขาอยากจะทำเองก็ให้เขาทำไปคนอื่นถ้าจะมองเรายังไงก็เลือกแล้วแต่เขาไปเพราะว่าในอดีตเนี่ยผมก็คืออยากจะทำให้เขาแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบ เราก็ให้เขาทำเองเลยอะไรที่เขาอยากจะทำก็ให้เขาทำอย่าไปคิดอะไรมากมาย
เดี๋ยวไม่ถูกใจ
ถูกใจไม่ถูกใจมันอีกเรื่องนึงแต่ว่าเขามีความสุขกับการทำงานของเขาอะเราก็ต้องให้เขาทำไป เราอย่าไปบังคับเขาแกชอบทำอะเป็นความสุขของแกแต่ถ้าวันไหนหยุดแล้วแกจะเบื่อ
ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง อากงก็มาประจำที่หน้าวัดยวนเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเป็นจุดขายที่ทุกคนรู้กันว่า อากงจะมาขายประจำอยู่ที่จุดนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ามารอเยอะมาก ตั้งแถวรอก่อนที่อากงจะเริ่มตั้งร้านซะอีก มาถึงอากงเตรียมร้านเสร็จก็ไม่รอช้า เตรียมขนมจีบให้ลูกค้าคนแรกอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ง่วนอยู่ที่หน้าหม้อทองเหลืองคอยหยิบใส่หยิบใส่ขนมจีบลงกล่องจนมือเป็นระวิงเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับหนู ที่สุดลูก
ลูกค้าแต่ละคนก็ไม่ได้สั่งแค่ห้าลูกสิบลูก แต่ว่าสั่งกันที่ห้าสิบลูกบ้างหนึ่งร้อยลูกบ้าง จังหวะนี้เราไปรบกวนอากงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวนับพลาดแล้วต้องมานับใหม่ลูกค้าคิวถัดๆไปจะรอนาน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปล่อยให้อากงขายของไปจนกว่าแถวลูกค้าจะสั้นค่ะตอนนี้เวลาผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว อากงยังไม่ได้หยุดมือเลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆ ทั้งลูก ทั้งหลาน ทั้งคนงานที่บ้าน ก็ผลัดกันมาเติมขนมจีบเรื่อยๆ อากงก็ยืนขายไปแบบ non-stop รวดเดียวจนหมด สามพัน ลูกที่เตรียมไว้เลยล่ะค่ะ กว่าเราจะได้คุยกับอากงอีกครั้งก็ตอนของหมดแล้วนี่แหละค่ะเรียกว่าขายดีจริงๆถึงจะเหนื่อยแต่อากงก็ชื่นใจที่มีลูกค้าชื่นชอบขนมจีบของอากงมากขนาดนี้นะคะ
แปะอยากขายถึงกี่ปี
ยังไม่รู้เลยขายยังจนไม่ทำไม่ไหวก็ต้องหยุดตรงนี้ยังไหวอยู่ต้องทำก่อน อีกคนหนึ่งมาซื้อขนมจีบบอกว่า อาแปะด้วยอย่าป่วยอย่าตายอย่าอย่าหยุดขายนะลูกลูกสาวว่าชอบชอบกินของอาแปะมากเลยซื้อที่อื่นนะเขาไม่ไม่ยอมกิน ที่อีกต่อมาอีกวันหนึ่งก็อีกคนมาถามว่าแปะเท่าไหร่บอก บอกแปดสิบบอกว่าให้อีกสี่สิบเป็นร้อยยี่สิบเขาบอกไปจากกงหยางเหรอ <laughs> ร้อยยี่สิบลงไปคันแล้ว
สุดท้ายนี้อยากให้อากงฝากถึงคนค้าขายรุ่นใหม่ๆว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ค้าขายได้ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานแบบนี้คะ
พูดถึงว่าคนเราต้องขยันอย่าขี้เกียจขี้เกียจก็อดใจต้องขยันขยันยังจะมีเงินใช้แค่นี้เองต้องเชื่อลูกค้า ต้องตรงไปตรงมา ลูกค้ามันเขาบอกถ้าแปะนับครบๆนะบอกนี่ไม่ต้องกลัวหรอกนี่ห้าว่ากำไรแค่นี้ว่าก็ไม่ไม่รวยนี่ก็ไม่จนน้ำจิบลูกว่าสามบาทห้าสิบกองนี้เคยสิบสิบลูกเคยสามสิบสามสิบห้าบาทแล้วลูกกองมาทำไม เราต้องซื่อสัตย์เรียวหรอเฮีย ต้องมาซื่อสัตย์
และนี่คือเรื่องราวของอากงสุดขยันกับขนมจีบสูตรโบราณสูงวัยที่เป็นตำนานแห่งย่านเยาวราชที่จะบอกเล่าส่งต่อกันไปอีกนานแสนนานค่ะขอให้อากงแข็งแรงมาขายขนมจีบแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะ
<laughs> ไปแล้วครับ ครับไปกงเข็นไปเลย
กลับมาที่เรื่องราวของอาม่าร้านเต้าหู้กันบ้างค่ะกว่า สามสิบ ปีที่อาม่าตื่นเช้ามาทำเต้าหู้จนกลายเป็นกิจวัตรที่ไม่ทำไม่ได้แบบนี้เพราะอาม่าบอกว่าถ้าลูกค้ามาถึงร้านแล้วไม่มีของกลับไปอาม่าจะรู้สึกผิดกับลูกค้าแถมไม่พิถีพิถันก็ไม่ได้เพราะอยากให้ลูกค้าได้กินของที่ดีของที่มีคุณภาพอาม่าให้คติสอนใจกับเราว่าถ้าเรากินแบบไหนเราก็ต้องให้ลูกค้าได้กินแบบนั้นทำส่งๆให้ลูกค้ากินไม่ได้เด็ดขาด
มันก็ยากถามว่ายากไหมก็เหนื่อยนะบางทีก็สงสารลูกอะเวลาเราทำเยอะๆบางทีเห็นคนอื่นเขาทำที่มันเบาๆแล้วแล้วเขาก็ เขาขายเขาค้าขายอย่างอื่นเขาก็ได้ตังค์แล้วไม่ต้องมานั่งทำเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ภูมิใจที่ว่าเออเต้าหู้เราทำไปแล้วมีแต่คนชมนะ
และนี่คือภูมิปัญญาในการทำเต้าหู้สูตรโบราณที่ส่งต่อกันมาสามรุ่นแล้วและยังคงรักษาคุณภาพได้เป็นอย่างดีทุกวันนี้ก็ได้ส่งต่อรุ่นที่สี่เรียบร้อยแม้ว่าตอนนี้อาม่าจะสามารถเกษียณอยู่บ้านเฉยๆปล่อยให้ลูกหลานทำก็ได้แต่อาม่าก็ไม่ยอมหยุดเพราะการได้ทำงานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวทุกวันทำให้ชีวิตในวัยเกษียณของอาม่ามีความสุขค่ะ
คือถ้าถามว่า ผมได้ความขยันมาจากไหนก็อาจจะตัวอย่างจากอาม่าครับที่เป็นที่เป็นคนขยันให้เราดูครับ เป็นคนทำทุกอย่างอะครับแล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขในการทำทำเป็นทุกอย่างอาม่าจะสอนคำหนึ่งว่า ถ้าอยากจะเป็นก็ต้องทำไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดครับ
บางทีก็คิดว่าโมทนาสาธุเรายังทำได้เช้าตื่นขึ้นมาเรายังทำนู่นทำนี่อะไร เรายังโชคดี ดีใจที่เช้าตื่นขึ้นมาเรายังได้ทำ ไม่เราเราไม่ไม่ได้ว่า ตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ยังต้องทำเหรอเปล่าตื่นขึ้นมาก็ยังดีใจที่ว่าเรา ยังไหวยังทำได้ยังไหวอยู่ ยังได้ช่วยลูกทำอะไรอย่างนี้
ปัจจุบันร้านอาหารใต้มีเกือบทั่วประเทศยิ่งเป็นเมนูอย่างคั่วกลิ้งแกงส้มแกงไตปลาซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แต่ถ้าหากพูดถึงขนมหวานน้อยคนนักที่จะรู้จักยิ่งเป็นขนมหวานของพี่น้องมุสลิมด้วยแล้วบอกเลยว่าแม้แต่ตัวเองก็ไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าวันนี้โชคดีที่มีสาวเมืองคอนคนสวยมาทำขนมหวานให้เรากินถึงกรุงเทพจะอร่อยน่ากินขนาดไหนแม่ค้ารีบมาแนะนำตัวเลยจ้า
สุภวรรณวิจิตรวาทีค่ะ พี่จอยค่ะ มาทำขนมกุลี่ค่ะ ความเป็นมาก็คือขนมกุลี่นี่ส่วนมากจะทำที่ลาดแค่ค่ะ สมัยคุณสมัยคุณตาคุณยายอะค่ะเพราะส่วนมากตอนเช้าที่จะที่ตลาดแขกหรือว่าที่ในนครเขาจะกินอาหารตอนเช้าค่ะเป็นเป็นอาหารเช้าอะค่ะเป็นอาหารกินเล่นประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากที่นครนะคะเพราะว่าทำแล้วเขาจะไปไปฝากตามร้านขายอะค่ะพอที่นครเขาจะตอนเช้าจะมีทุกๆร้านนะที่เขาจะเปิดส่วนมากจะขายน้ำชาโรตีแล้วก็เอาเลยแล้วก็ไปเสริมอะค่ะ มันมันคล้ายๆกับขนมขนมขนมเหนียวที่กรุงเทพอะค่ะ
ขนมกุหลีเป็นขนมพื้นบ้านภาคใต้ชนิดหนึ่งเป็นขนมที่พี่น้องมุสลิมนิยมกินกันมาก และมีที่เฉพาะภาคใต้เท่านั้นที่หากินได้ง่ายหรือไม่ก็ต้องมาที่นี่เพราะเจ้าแม่ขนมของเราเป็นสาวปักใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแล้วอย่าช้าเลยนะคะโชว์ฝีมือกันเลยจ้า
มีแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลปี๊บมะพร้าวขูดข้าวคั่วค่ะแล้วก็น้ำใบเตยค่ะ เอาแป้งข้าวเหนียวมานวดกับน้ำใบเตยค่ะ
นวดนานไหมครับ
นวดสักพักเนี่ยค่ะแล้วก็มานึ่ง
เมื่อสุกแล้วนำแป้งที่นึ่งใส่ลงบนใบตอง ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำเพื่อให้เกิดความหอมของใบตองติดที่ตัวแป้ง และจะต้องคอยกลับแป้งที่เป็นแผ่นใหญ่ร้อนๆเหนียวๆต้องทำอย่างระมัดระวังไม่ฉะนั้นแป้งจะแตก นำน้ำตาลทรายมะพร้าวทึนทึกที่ขูดและเกลือป่นเล็กน้อยมาผสมลงในตัวแป้ง และเตรียมทำหน้าสำหรับราดขนมโดยนำน้ำตาลโตนดมาเคี่ยวจนเป็นยางเหนียวเหนียว จากนั้นก็นำน้ำเชื่อมที่ได้มาโรยราดลงบนตัวแป้งขนม เพียงเท่านี้ก็จะได้ขนมกุหลีที่มีความเหนียวนุ่มจากแป้งข้าวเหนียวและความหอมหวานจากน้ำเชื่อมที่ทำมาจากน้ำตาลโตนด ขนมกุหลีเป็นของหวานของทางภาคใต้ที่นับวันจะหากินได้ยากแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองทำและนำมาแบ่งปันกันดูนะคะ
รสชาติมันก็มันมันเป็นเป็นแป้งชุบแป้งที่เราคลุกกับมะพร้าวแล้วก็ไปไปจิ้มกับน้ำตาลถึงเราเคี่ยวแล้วค่ะ
หมดเวลาของรายการลุยไม่รู้โรยในวันนี้แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อปกติอาแปะจะคุยกับทีมงาน แต่ว่าถ้าออกมาขายไม่คุยนะ
ไม่คุยไม่คุย
ทำไมไม่คุยครับ
อ้าวคนหน้าก้มตาทำจะคุยได้ยังไงตอนนี้ว่างๆมาคุยถึงคืนนี้ก็ได้ที่เที่ยงคืนก็ได้ไม่เป็นไร
คุยยาวๆแล้ว
คุยยาวๆได้แล้ว
ธุรกิจที่ดีครับมันเป็นธุรกิจ เป๊ปซี่ เหมือนแกล้งเลยเราอะฮะ เออ ไม่พูดก็ไม่พูดนะเราเป๊ปซี่
เต้าหู้ร้านเรากินกับอะไรก็อร่อย
อ้าวแล้วมันต้องกินกับอะไร
เอากินกับช้อนกับส้อมตะเกียบ
ลุยไม่รู้โรย